นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่กินกาแฟมะพร้าวเนี่ย อืม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาบเองนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเมืองดานังแล้วนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองดานังนะ เดี๋ยวเราจะไปกันหลายที่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังที่ที่เขาฮิตฮิตกัน ถ้ามาดานังเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหน ทุกคนที่มาดานังอ่ะสามารถดูคลิปนี้เป็นไกด์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่แรกที่ผมจะพาทุกคนไปนะครับคือคาเฟ่นะครับชื่อว่าซอนตรามารีนาคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ดังมากของเมืองดานังนะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดทะเลนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ รับรองว่าสวยมากนะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้นะฮะโอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนตามผมมาครับ ทุกคนครับนี่ด้านหลังผมนะครับที่เห็นอยู่นี่คือชายหาดเมืองดานังนะ ซึ่งเป็นชายหาดที่โด่งดังมาก เป็นชายหาดที่มีขนาดยาวมากนะครับ เลียบเมืองดานังเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นตรงตรงนี้นะครับ เย็นๆนะครับ ดู เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือเหมือนคลื่นมันจะแรงมากเลยนะ อากาศอากาศอากาศข้างนอกลมมันแรงไง
Two thousand years later.
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือคาเฟ่ซอนตรามารีนานะครับคาเฟ่นะครับก็จะออกประมาณสแกนดิเนเวียนนะครับสแกนดิเนเวียนเออสีฟ้าฟ้านะครับ โทนขาวฟ้านะครับโอ้ บรรยากาศดีอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเราต้องไปสั่งอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวาร์ปทุกคนมาดูวิวก่อนตามผมมาครับ นี่ครับทุกคน คนอาจจะเยอะหน่อยนะ นี่ ดู อารมณ์ประมาณสแกนดิเนเวียน ของแต่ว่าที่นี่เราอยู่ที่ดานังนะ เห็นวิวไหมเห็นวิวไหม สวยมาก อารมณ์ประมาณแบบโทนฟ้าฟ้าขาวขาว เนี่ยแล้วก็คนนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ ดูส่วนมากจะเป็นเกาหลี มาทุกคนนี่ดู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 โอ้โห สวย บอกเลยสวยมาก มีหลายมุมนะให้ถ่ายรูป
我我应该也是吧。
วิวสามร้อยหกสิบองศา ที่เมืองดานัง สวยมาก อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ แต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศ กลิ่นแบบดีอ่ะกลิ่นทะเล นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกนะครับ ที่เรานั่งรถมาเลียบชายหาดนะครับ มันจะเป็นโค้งแบบนี้เลย ทั้งเมืองอ่ะติด ติด ติดชายหาดนะครับ อืม ร้านนี้ดังมากในใน TikTok ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใครรีวิวไปดูรีวิวนะครับ ใครที่มาดานังไม่พลาดร้านนี้ครับคาเฟ่เดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปชั้นบนตามผมมา เนี่ยทุกคนพอขึ้นมาก็ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ yes โอเค นี่ โอ้โห สวยงาม เหมือนเหมือนอยู่สแกนดิเนเวียนเหมือนกันนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่ออีกอีกตึกหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเดินไปฝั่งนู้นได้ มันก็จะเห็นหลายวิว อย่างเช่นคนที่ถ่ายรูปอยู่นะครับ เห็นไหม เขาก็จะถ่ายหลายๆมุมนะครับ มันจะมีหลายตึก น่าจะมีสองตึก ตึกนี้ตึกแรก ตึกตึกฝั่งอีกฝั่งนึงก็เป็นตึกสองนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นวิวประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นทะเลเลย นี่ please do not lean นะครับ เห็นไหมมีมีคน ใส่ฮิญาบด้วย เออ เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีหลายมุมให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ก็ จะเห็นว่าประมาณมันจะเป็นสีฟ้าฟ้าขาวๆนะครับ คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งข้างใน ก่อนนะครับ นี่ฮะ ข้างนอกก็มี ข้างในก็มี โอ้ นี่นะครับ คนเยอะมาก ดู บรรยากาศ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่ง นี่ก็จะเป็น บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะเห็นวิวอยู่นะครับ ในร้านมันก็จะไม่ได้โปร่งเหมือนข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟเป็นกาแฟ signature ของเขานะครับ ตามผมมา อันดับแรกนะครับ เราต้องสั่งกาแฟที่ร้านเขาก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปนั่งได้นะครับ เพราะว่าเอ่อเราต้องสั่งเดี๋ยวผมจะไปสั่งกาแฟชื่อว่ากาแฟ Coconut Coffee นะครับ โอเคครับ นี่นะครับเป็น Coconut Coffee กาแฟมะพร้าวที่เราสั่งเมื่อกี้นะครับ ราคา เจ็ดหมื่น ดองนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดู ดูไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนประมาณอันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวผมชิมก่อน มะพร้าวครับอืม มันก็จะเป็นสีขาวๆนี่ก็จะเป็นมะพร้าว อืม หอมมาก สีขาวๆก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ อันนี้คือมะพร้าวแห้งอบแห้งครับ แล้วก็ข้างด้านล่างก็จะเป็นกาแฟกาแฟของเวียดนามนะเดี๋ยวผมชิม เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ กลิ่นหอมมาก หอมจริง ใครกินใครคอกาแฟนี่ผมว่าน่าจะชอบดูดิ ครีมมี่มาก เดี๋ยวผมชิมนะ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่กินกาแฟมะพร้าวเนี่ย อืม อืม บอกรสชาติไม่ถูก ความครีมมี่ของมะพร้าวบวกกับกาแฟ เหมือนจะเป็นให้นึกถึงไอติมมะพร้าว ไอติมมะพร้าวอะครับ อืม อืม ประมาณนั้นเพราะว่าบอกไม่ถูก วิธีการกินเราต้องคนให้มันแบบเข้ากันนะ ข้างล่างมันจะเป็นกาแฟแบบกาแฟสดอะ กาแฟเพียวๆเลย เนี่ยดูดู อืม กาแฟหอมมาก หอมจริง ดูดิ แล้วก็สีมันน่ากินอะเลย สรุปแล้วตอนนี้เหมือนเหมือนเป็น Slurpee Slurpee กาแฟมะพร้าวเนี่ยมันจะมีกาแฟด้วย มันจะมีมะพร้าว หอม อร่อยหวานมัน มันจากกาแฟ เอ้ย มันจาก จากมะพร้าวนี่แหละ อืม เอาไหมตากล้อง ไม่กิน เขาไม่กินกาแฟครับ ผมกินอยู่คนเดียว นี่นี่นี่ดู แบบ มะเนื้อมะพร้าวอบแห้งสดๆเลยกินพร้อมกันเลยนะ อืม มีความกรุบกรุบ รีไหม ดี ใครมาดานังหรือว่าเวียดนามอย่าลืม ชิม กาแฟมะพร้าวนะครับ ซึ่งมันมีทุกที่อยู่แล้ว อืมโอเคเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้พาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรวมของร้านแห่งนี้แล้วครับ โดยรวมแล้วบรรยากาศดีมากติดทะเลดีนะครับ ผม recommend นะครับ แล้วก็พาทุกคนไปกินกาแฟมะพร้าวด้วยนะครับ รสชาติดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ติดตามนะครับ ไปกันครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ เรียกว่าศูนย์กลางของเมืองดานังก็ได้นะครับ นั่นก็คือชายหาดหมี่เควนะครับ เป็นชายหาดที่โด่งดังมาก แล้วก็เป็นย่านที่ถ้าใครมา ดานังต้องมานะครับ มาดูบรรยากาศครับ คือตอนนี้คือแบบคนเยอะมาก ดูฝั่งโน้นเทกล้องไปฝั่งโน้นโอ้โห ดูดิ คนอย่างเยอะเลย มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ พัทยา พัทยาใช่ แต่ว่าผมว่าที่นี่ใหญ่กว่าพัทยาเยอะเลย เนี่ย มันก็จะมีแบบร้านอาหารนะครับ ยิ่งแบบ ยิ่งช่วงเย็นๆ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วง หน้าหนาวด้วยนะครับ ลมเย็นมากตอนนี้ อืมถือว่ามันก็เป็นประมาณชิลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นถนนเลียบชายหาดประมาณแบบ ห้าหก โลนะ แถวนี้ก็จะมีโรงแรมแบบตึกสูงๆนะครับ เห็นวิว อืม ซึ่ง เมื่อกี้เรามาจากคาเฟ่ที่อยู่ตรงนู้นนู่นเห็นขาวๆแล้วนั้น เห็นขาวๆนั้นไหมครับ นั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิมเนาะ มันอยู่ตรงนู้นแล้วก็เราก็นั่งแก๊ปต่อมาที่นี่นะครับ เป็น ชายหาดนะครับ ชายหาดคือยาวมากนะ น่าจะไม่ใช่หกโลอ่ะผมว่าแบบเพราะว่ามันเลียบโค้งแบบเมืองดานังอ่ะ
Two thousand years later.
อ่านี่นะครับ ก็ลูกหนึ่งก็ประมาณ สี่หมื่น ดอง ก็ถือว่าไม่แพงนะ ผมว่าราคามันเหมือนที่บ้านเราหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกิน ค่าแก๊ป ค่านู่นค่านี่ คือเหมือนบ้านเราเลยไม่แบบ ไม่ใช่แบบคนต่างชาติแล้วชาร์จประมาณ สองสาม เท่าไม่มีเลย เท่าที่อยู่มาประมาณ สอง วันแล้วคือราคาปกติเลย rate standard อันเนี้ยลูกหนึ่งประมาณ ห้าสิบ บาท ก็ก็เหมือนที่บ้านเรานะ อืม ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งเนาะ ก็อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชิวๆ ตอนนี้คือลมเย็นมากเลยนะ คือรู้สึกได้ถึงไออุ่น ไอไอเย็นเขาเรียกอืม อันนี้ของตากล้องเรานะครับ ยังไม่ได้กินเลย นี่ให้ดู ให้ดูมะพร้าว โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็ได้ไปประมาณ สอง ที่เนาะ ที่จริงแล้วมันมีหลาย ๆ ที่มาก แต่ว่าเนื่องด้วยเวลามันจำกัดเนาะ ผมก็พาทุกคนมาสถานที่มันฮิตๆแล้วกันเนาะ วันนี้เราไปที่คาเฟ่แล้วก็เรามาที่ชายหาดนี้นะครับ ก็ขอผมก็ขอจบคลิปเที่ยวเมืองดานังเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย